กระหึ่ม T สองคว้าโตติร่วมทัพ เชียงใหม่เตรียมคว้าโตติเสริมแกร่ง ดาเนียล การ์เซีย โตติ แนวรุกชาวสเปน จำเป็นต้องบอกลาถิ่น บีจี ปทุมยูไนเต็ด เมื่อถูกถอดชื่อออกจากทีม เพื่อเปิดพื้นที่โควต้าต่างชาติ หลังการมาของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโต ล่าสุด ดาเนียล การ์เซีย โตติ ได้บอกลาทีม บีจี ปทุม และเตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมกับเชียงใหม่ เอฟซี ทีมดังในศึก T สอง ด้วยสัญญา หนึ่ง ปีครึ่ง สำหรับดาเนียล การ์เซีย โตติ แนวรุกชาวสเปน ย้ายจากอาลาเบสทีมในลีกสเปน สู่ลีกไทยร่วมทีมกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในปี สองพันสิบห้า ลงสนามให้ทีมไปกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ นัด ปิดฉากการค้าแข้งบนถิ่นลีโอสเตเดียม มาอย่างยาวนานกว่า หก ปี